จันทิมา Travel Channel ค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่โตสเลงนะคะ
สายไฟครับสายไฟก่อนสุดยอดครับ
เราก็อยู่บนรถตุ๊กๆอะค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นรถที่เราเหมา เราเหมานะคะ เราเหมาเที่ยวทั้งวันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อมี เค เอฟ ซี ด้วย
ตอนนี้เราก็กลับมาบ้าน เขมรนะครับ ไม่รู้ว่า คนขับมอเตอร์ไซค์จะพาเราที่ไหน
อืม
ไปร้านแบบนี้โอเคเนี่ย เฮ้ยกินร้านนี้ได้เฮ้ยเปิดหรือเปล่า
ไม่ทันละ
เปิด เปิดค่ะนั่นน่ะ เปิดอยู่
มองมองมอง
อ๋อตอนนี้เราจะไปทางที่เราเนี่ย
เราจะกินร้านห้องแอร์เนี่ย
ตัดลงเลย
จะได้เย็นๆหน่อย
ฮัลโหล
เนี่ยแบบนี้แบบนี้ได้
สะกิดสะกิดเขาก็ได้
restaurant restaurant โอเคโอ้ย
อ่ะอ่ะถูกสิ
อยู่ใกล้ๆตัวทะเล
เขาไม่อยากอยู่ไม่รู้แบบอ๋อ
มันจอดยากรถ
สงสัยเขาได้เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
แน่นอนครับ ว่า ก็ธรรมดานะครับเขาก็หาได้พิเศษนะ
อร่อยหรือเปล่า
ก็พาเราไป ทานอาหารที่ตัวทะเลนะครับ เราจะขอลงไปที่ตุ๊กๆก็ไม่ให้ลง <laughs> ผมพาไปตัวทะเล
แค่ร้านแบบนี้ก็โอเค เป็นน้ำซีฟู้ดฮอตพอตแอนด์
ในร้านอาหารจีนเนี่ยอร่อยแบบ ชองเอเลเซ่เนี่ย
ชามารีเซ่โฮเทล
อ่าชองเอเลเซ่ ฝรั่งเศส มีกินนายของฝรั่งเศสอยู่ โอ้ร้านดีๆแล้วเลยเต็มมี เนี่ยร้านอาหารนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยดี
ปัญญาไว้
ดูสายโทรศัพท์ก่อนฮะ
ดูสายไฟของเขาก่อนนะคะเนี่ย <laughs>
ก็คุณชัยชัยเขาพยายามจะ นำเสนอภาพที่ <laughs> มุมแปลกๆนะครับดูครับดูความพยายามของเขาครับ โอ้ผมละเชื่อเลยครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับคุณชัดชัยครับ
ไฟแลนด์ไฟไฟไฟ พี่โจครับ ขอโทษไม่ได้กดอีกแล้ว
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เออเสียงฟรีเลยค่ะ
สาโรงแรม ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับเวลา จะถ่ายวิดีโอครับกรุณากดด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ก็ลืมกดนะครับกดแท็กแท็ก ที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็หน้ากล้องก็อย่าลืมนะคะ เปิดหน้ากล้องด้วย
เดี๋ยวเขาจะเสียหน้ากล้องเลย
แล้วก็ตกจระเข้อยู่ก็ไม่ได้พูดมาครับ ถ่ายนานด้วยนะ โอ้โห
ถ้าเป็นแถวภาษาใต้แถวบ้านเขาเรียกกะเลอร์ครับเบลอ
เลอ เลอ
ไม่
กะเลอหรือเบลอนั่นนะครับ
เบลอเลอ
กล้องใหม่เป็นอย่างเงี้ยกล้องใหม่
เออ
ไม่ชินกล้อง
จันทิมา Travel Channel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ